ก็แชททาง MSN เจอในเว็บบอร์ดกลุ่มหญิงรักหญิงอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะมีแฟนผู้หญิงมาโดยตลอด
อ่าฮะ ครับซึ่ งเขาก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะตอนนั้นเขาอยู่ต่างประเทศเยอรมันเดือน2เดือนเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะกลับมาเมืองไทยแล้วก็เลยมานัดเจอกันแล้วก็มาอยู่บ้านเราเขาก็ไม่ได้มีงานทำอะไรเลยเขาบอกว่ามาช่วงที่พักต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยอยู่กันมาเรื่อยๆเลยไม่ได้ถามเรื่องงานเรื่องการส่วนตัวเราก็ทำงานโดยส่วนใหญ่อยู่บ้านเราเทศกาลก็กลับบ้านเขาทีอีสานทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คบกันปกติรู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ ใช่จนมีมาเมื่อปลายปีเที่ยวอีสานซึ่งไปเที่ยวบ้านเขาเราก็ไปกันทั้งบ้านบ้านเราก็ไป
ทริปเนี้ยที่ไปอีสานเนี่ยมีมาเกาะตอนถ่ายภาพตอนนั้นไม่เอะใจเหรอ
ใช่ ไม่เอะใจไม่ได้
ไม่ ได้สังเกตไม่รู้เลยอ่ะ
พอมาเกิดเรื่องเราก็เลยเริ่มย้อนดูว่าอ๋อแบบนี้แบบนั้น
เริ่มมาดูไงมาจับ
แล้วกับอาเขยก่อนหน้านี้เอเขามีท่าทีอะไรไหมหรือว่า
ไม่มีแบบชีกอใส่ไม่มีทีท่าว่าจะแบบกันแน่กันแหน่หยอกกันเอินอะไรกันอย่างนั้นไม่มีค่ะ
มันมีเป็นรูปภาพของคุณเอที่กำลังสร้างบ้านตอนนั้นไม่สงสัยแล้วเอาตังค์มาจากไหน
โอ้ตอนนั้นเรายังไม่รู้อ่ะ
คือนี้ เขาเลิกกับเราแล้ว
เอานี่เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกไปแล้ว
ตอนนั้นยังไม่รู้
ตอนสภาพที่เขาอยู่กับเราเขาจะเป็นภาพแบบนี้บ้านเขาอย่างนี้
หลังจากนั้น
ก็คือบ้านหลังนี้แหละเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่
ซึ่งตอนนี้ที่เป็นบ้านแบบนี้คือเลิกกันแล้ว
บ้านอวดอะไรเงี้ย
รูปภาพพวกนี้คือไม่ได้มาจากใน Facebook ของคุณเออะไรเขาเลยเขาไม่มี
ครับ
Facebook ภาพพวกนี้ได้มาจากพี่ชายญาติรอบๆเขาหมด
สงสัยไหม
มันตึงตึงตึงเป็นขั้นตอนเลยที่เขาสารภาพเรื่องโดนขู่โดนอะไรแล้วเงินพวกนี้คงมาจากอาเขยเราแน่นอน
อ่ะเขาพูดยังไงบ้างครับตอนที่เขาสารภาพ
แต่ จะมีเมียคนที่แหนะเจ้า1 ล้านค่าปิดปากจะมาบ้านนะจะมาแสดงตัวว่าเป็นเมียพาพ่อพาแม่พาพี่ชายมาถ้าสามีอาป้าไม่ให้เงินมันอ่ะอาก็ยอมอาก็ให้เพื่อไม่ให้เรารู้ไม่ให้ครอบครัวทะเลาะกัน
ให้เงินไปทั้งหมดเนี่ยอย่างที่ป้าบอกก็คือเกือบ7 ล้านเป็นจำนวนตามนั้นจริงป่ะครับ
ก็นานประมาณนั้นครับ
นั้นผมถามอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าจะคบกับเอตอนนั้นทั้งที่เรารู้ว่าเป็นแฟนของหลานของเรา
ครับครับ ก็เขาเข้ามาแหละเขามาเขาจะมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาเรื่องทางนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพอดีมันมีภาพคุณอาที่เป็นไปผูกข้อไม้ข้อมือตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนขอไปผูก
ตอนนั้นเลยคนด้วยกันนี่ไงนะผมก็หลายปีแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ
ตามนั้นคือยังไงฮะ อุ้ยจำได้
เขาคนพูดเขาคนพูดที่ไงเนี่ยแหละฮะ
จำได้ เล่าเหอะ
คุณอายอมรับไหมครับว่าคุณอาได้ไปผูกข้อไม้ข้อมือกับนางสาวเอที่วัดแห่งหนึ่งอ่ะคุณอายอมรับไหม
ครับ ใช่ยอมรับครับ
ใครชวนใครไปผูก
ตอนนั้นเลยเดี๋ยวผมนึกก่อน
เขาพร้อมใจ
อาชวนหรือเปล่า
เขาพร้อมใจ
หรือว่าเขาชวนมันมีสองคำตอบเองนะ
ด้วยกันนี่แหละ
ขออนุญาตถามว่าความสัมพันธ์ถึงขั้นไหนครับ
มีอะไรกันไหมฮะคุณอาครับ
ก็มีนะครับมีอะไรกัน
คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือกรณีที่มีหญิงชู้เข้ามาทำลายครอบครัวของคุณป้านะครับแน่นอนคุณป้าเจ็บปวด
จ้าจ้า เจ็บปวด
สิ่งที่ป้าจะต้องทำนี่ก็คือป้าก็ต้องมีการสามารถฟ้องหญิงชู้เป็นคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายได้
จ้า
อืม
นี่คือในส่วนของที่เขาไปผูกข้อมือกัน ตรงนั้นคือหลักฐาน
อ่า
ที่คุณป้าสามารถฟ้องร้องได้อยู่แล้วครับ
ครับ
ส่วนไอ้กรณีที่ระบบกฎหมายเราเป็นระบบกล่าวหา คุณป้าก็สามารถเอารูปต่างๆ ไปแจ้งความว่ากรณีนี้ถูกขู่กรรโชก ฉันถึงโอนเงินให้หมายถึงตัวอาเขยนะต้องไปแจ้งความตัวของ A เนี่ยมีความผิดฐานข่มขืนใจให้กระทำการมีโทษจำคุกตรงนี้3 ปี
ทีมงานของเราติดต่อคุณเอ
อืม
เพื่อจะโฟนอินมาพูดคุยในรายการแต่ว่ายังไม่ติด
เขาไม่รับเขาไม่มา
ฝากชวนเขาหน่อยดิเข้ามาคุยในรายการนะ
เขาน่าจะยังไม่เห็นแสงสว่างทางอะไรสักอย่าง นมก็ทำแล้วก็มารับกรรมด้วย